สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้นครแดงโปรโมชั่นพามา ชมวัดสวยๆครับ วัดโบราณครับ วัดนิกรชนาราม หรือวัดหัวตลาดอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีครับผม ไปเบิ่งข้างในครับ ครับบริเวณวัดลานกว้างครับหน้าวัดครับ มีศาลาหลายศาลาครับ เอ่อเราไปเบิ่ง เบิ่งโบสถ์ครับพี่น้องครับเบิ่งโบสถ์ครับ รอบๆวัดครับพี่น้องครับ ครับเดี๋ยวเราไปเบิ่ง โบสถ์กลางคืนครับมากลางคืนครับผม ในวัดก็สิมี พระพุทธรูปครับ ไปเบิ่งครับว่าพระพุทธรูปนี่เพิ่นชื่อว่าจั่งใดครับ พระพุทธรูปครับ หลวงพ่อท่านใจครับผม หลวงพ่อท่านใจครับ หลวงพ่อท่านใจองค์จำลอง อยู่วัดหัวตลาดอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีครับ นี่ครับพร้อมคำบูชาหลวงพ่อท่านใจ จุดธูปเก้าดอกครับ สาธุเด้อขอให้ ลูกหลาน ทุกคู่ทุกคนในประเทศไทยหรือทั่วโลกครับ ให้คนทั่วโลกครับ พบแต่สันติสุขมีความสุขตลอดไปครับ หลวงพ่อท่านใจ นะครับ ด้านหลังหลวงพ่อก็สิ เป็นพระอุโบสถครับ อุโบสถสวยงามครับผม เข้ามาตอนกลางคืนครับ นะครับ นี่ครับ อุโบสถ วัดหัวตลาดครับ นะครับเบื้องด้านข้างครับ มากลางคืนครับผม โอ้สวยงามครับ มุมนี้สวยงามครับผม นี่ครับว่า พระอุโบสถหรือโบสถ์ วัดหัวตลาดครับ อำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีครับ สำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆครับ เป็นการบันทึกประวัติศาสตร์ บันทึก สิ่งสวยงามประจำจังหวัดปัตตานีครับผมลุยสันพัฒนินหากินปัตตานีนครแดงโปรโมชั่นขอบคุณครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผม